ก่อนจะไปดูพากย์เสียง ขอเปิดร้านหน่อยละกัน ร้านดิฟช็อปมีสินค้ามากมายอย่างเช่น Dead Rails ไม่ก็ปลูกสวนไม่ก็ฟีดนั่นเองนะครับผม และใครที่อยากซื้อนะครับก็ซื้อได้นะ ราคาถูกมาก ร้านนี้แนะนำเลย ซื้อเลยนะครับผม ดีราคาดีที่สุด ไปไปดูคลิปกัน
พ่อหนุ่มคนนั้นไปไหนละเนี่ย อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยหนีได้ละ
เอ๊ะอยู่ไหนกันนะเนี่ย
ดีละไม่เห็น เฮ้ โอ้โห ตัวอะไร โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ไปดีกว่า เออเอาตันแล้วเรา ว้าย โอ้โห ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้โห ไม่นะ เออคิดออกแล้ว
เอ๊ะ
นี่ไงเจ้าสาวน้อย
โอ้โห หนูเขินเลยนะเนี่ย มากอดกัน
เออแมวปลัก โอ้ย ที่นี่ที่ไหน โอ้โห เจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เอา โอ้โห สวยมาก ว้าย อือหือ อืม ทำอะไรวะเนี่ย
คือว่าหนูสวยไหมคะ
สวยสวย เออ สวย
หนูหลงรักเธอมานานแล้วค่ะ ถอดหมวกเปบนะ
อืม
เป็นไงคะสวยใช่ไหมละ หนูขอจุ๊บหน่อยนะ
เออเออเฮ้ยใกล้เขาเข้าไปแล้ว ใกล้เขาแล้ว ใกล้แล้ว
บางอาจเดทล้มเหลวหมดเลย
ออกมาไอชะนี
ชะนีบ้านมึงสิไอจน เสียฟอร์มหมดเลย เฮ้ย ได้เวลาจัดการไอจนดีกว่า
อย่าพูดมากหน่อยเลย มาสู้กันไอ้กาก
การสู้ครั้งนี้มันแน่นอน มาดูภาคต่อ